มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติด มองไป
บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนประชันของดี
ยอดเลยดีมากเลยโอ้โหปรบมือให้กับทั้งสองคนเลยนะทั้งเป็กกี้และจินตลา
ขอบคุณหลายๆค่ะที่ผู้จัดการชมจินตลาแล้วก็ชมเป็กกี้เป็กกี้ก็ดีใจหลายล่ะ
เอ่ออย่าเพิ่งกลับบ้านกันนะสองคนนะ
เฮ้ยผู้จัดการอย่าเพิ่งกลับได้ไงนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วหนูอะไม่ว่างมีนัด
เดี๋ยวจะแบบเพิ่มโบนัสให้เลยนะเอาไหม
อุ้ยรายได้พิเศษ
ให้แข่งกันเลยทั้งสองคนแข่งกันหาลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าของพี่
ตกลง
อ่ะตกลง
เอาเลยค่ะ
คุยกันเองเลยนะใครชนะได้เงินโบนัสกลับบ้านไป
โอเคค่ะ
เอาไปเลยใครมีของดีแล้วก็งัดกันเข้ามา
ได้เวลาแล้ว <laughs> ได้เวลาที่เราจะต้องปลุก ปลุกโลโซ
ปลุกอะไรปลุกโลโซ
ปลุกเสก ลูกจ๋า ได้เวลาที่หนูต้องมาช่วยแม่แล้วลูก พุทเทพุทธังสัพพมังทุพโทพุทโธพุทเทพุทเทพุทธาลูกจ๋าจงมาหาแม่บัดเดี๋ยวนี้ หนูน้อยของแม่
แม่จ๋า หนูปวดท้องฉี่ครับ
อันไว้ก่อนได้ไหมลูกจ๋า
ได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่หนูจะต้องตอบแทน
พี่พบมัจจุราชใครถึงฆาตดับทีวีสวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วพยมว่ายังไง
ส่งลงไปนรกโลกัน
คุณต้องไม่เห็นผมโอเคพอเลยครับ
วันนี้หนูต้องเรียกลูกค้าให้แม่ถ้าหนูทำได้นะลูกนะถ้าหนูทำได้แม่จะซื้อรถของเล่นให้กับหนู
ไม่เอาหนูโตแล้ว
น้ำแดงไหม
ไม่เอาเบื่อแล้วคุณแม่
งั้นหนูอยากได้อะไรล่ะอยากได้อะไร
ตุ๊กตายางอะพี่พงษ์มัจจุราชใครถึงคาดดับทีวีสุวรรณตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วพยมว่ายังไง
ส่งลงไปนรกโลกัน
ไอ้นุ้ยฉากเนี้ยมึงต้องไม่เห็นกูดิ พี่นุ้ยมันไม่ได้พี่ต้องไม่เห็นผมครับคุณแม่
ตกลงเดี๋ยวแม่จะซื้อตุ๊กตายางให้หนู
หนูจะเสกตัวแล้วนะครับแม่ให้หนูหายตัวไปเลยนะครับ
ไปหาลูกค้ามาให้แม่ลูก
แตงโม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 กาโวกาโวหวานหวานเพียง ไปซื้อของเดี๋ยวนี้
ไม่น่าหรอกฉันต้องชนะ
ที่ร้านสตาร์เวล มา
ไปไหนพี่
ไปซื้อของที่ร้านนี้
ทำไมต้องไปซื้ออ่ะ
เล่นละครเป็นไหมเนี่ย <laughs> ผมเป็นกุมารทอง
ใช่ไง
แล้วผมเนี่ย ไล่เวทมนต์
ไล่เวทมนต์
อ่าเสร็จปั๊บแล้วพี่คือแบบต้องมนต์ผมอยู่ไงเราต้องมาซื้อของนี่ผมต้องมาบอกกับพี่อีกเนี่ยพวกเฮ้ยไปซื้อของเฮ้ย
โอ้
นี่มันร้านสตาร์เวลนี่
สวัสดีค่ะคุณ
พอดีผมอยากซื้อเครื่องครัวหน่อยครับ
แต่นึกไม่ออกว่าจะเอาอะไรดีครับ
ซื้อหม้อ
ฮะ
ซื้อหม้อ
มึงต้องเห็นกูดิ นึกออกแล้ว เอาหม้อดีกว่า
อยู่ดีๆคุณก็แบบปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าคุณอยากซื้อหม้อ
อยากซื้อหม้อครับผม
นี่ตัวนี้ขายดีมากสินค้าตัวนี้เอาไปเลย
นี่ เลิศ หนูทำอะไรลูก
ซื้อหม้อ
ซื้ออะไรกูเจ้าของร้าน กูเจ้าของ
อุ้ยตีลูกกูซะจุกกระเจิงเลย
ไม่ต้องแพ็คเลยใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วไปอย่างนี้เลยครับ
โชคดีครับเอาไปทานอาหารให้อร่อยเลยได้หมดอุ้ย คุณจินตลา
อะไรคะผู้จัดการคะ
ตอนนี้คุณเป็กกี้นำคุณไปหนึ่งคะแนนแล้วเขาขายของได้แล้วคุณมีของไหมล่ะ
นี่มีของหนูนี่ของขลังค่ะหัวหน้าขาขลังมาตั้งนานแล้วค่ะ
เอามา เอาของขลังมาช่วยเราเลย
ได้ค่ะหัวหน้าหนูจะเรียกสาธุมาเด้อมาเด้อมีตำบักม่วงมีตำปลาแดกมีทุกสิ่งทุกอย่างทะละถ้าเรียกคนมาได้ป้อมเพียง
เรียกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกเรียกของขลังนี่ใครเนี่ย
ค่ะ
สภาพนี้ยังไม่ขลังอีกเหรอ
ของขลังยังไงอะ
เนี่ยของขลังก็แม่เรียกมาแต่ที่หลังแม่จะเรียกหนูมาไม่ต้องใช้คาถา
ทำไม
ไปประกันมาดีกว่าจะได้แกะไอ้นี่ออก
โอ้นี่ลูกเหรอลูกเหรอ
นี่ลูกโอ้ยบ่ได้เรียกแบบนี้ลูกกันนาสิดีก็นี่นี่มันยังเป็นกากเป็นเกลื่อนเต็มหลังอยู่เนี่ยนะ
แม่
เออผู้จัดการคะ
ฮะ
รบกวนตะกี้ขอซับไตเติลด้านล่างด้วยได้ไหมคะ
ไอ้วางว่ามาแปลให้เขาหน่อย
บักสีดาบักหุง
เอาพอแล้วอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ต้องมา เอาตรงนี้เดี๋ยวแปลกันเอง
เอาอย่างนี้นะคะแม่น่ะกำลังต้องการเรียกลูกค้านะเข้ามาในร้านถ้าเกิดว่าลูกน่ะไปหาลูกค้ามาได้ลูกอยากได้อะไรแม่ให้หมดไม่ว่าจะเป็นน้ำแดง
กินบ่อยแล้วจะเป็นเบาหวานนะ
เอานางรำ
ไม่เอาเบื่อ
ช้าง
ไม่เอา
เออถ้าอย่างนั้นแม่ให้ม้าก็แล้วกัน
พูดแล้วนะ
เอาอย่างนี้ดูซิว่าศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า
เออใช่ลูกไปหามาให้แม่นะเสกคาถาอ่ะคำชะโนดเกาะสวรรค์
เสกคาถาให้ลูกไป
เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาใต้ต้นชะโนดพี่ให้คำมั่นสัญญาวันไม่โลภนะไปจูจีกับใคร เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ สาธุไปเลยลูกไปเลย
ไม่น่ามาเจอคนอย่างมึงเลยนะ ไอ้หนู
ครับผม
ไอ้หนูโอ้ย ตามึงบอดเหรอ
ครับผม ใช่ครับ
บอดกี่ตาลูก
บอดสองตาเลยฮะ
สองตาเลยเหรอ
ฮะ
ถ้าตาหน้าบอดกูมีหุ้นด้วยแล้วนะ ไอ้หนู
ฮะ
มีลูกมีเมียไหมลูก
เคยมีเมียครับ
เอาไปไหนอะ
ผมแยกทางกันแล้วครับ
เขาไปไหนลูก
เขาขึ้นทางด่วนผมลงดินแดงครับ
ไปคนละที่อะสิแล้วมีลูกไหม
มีสองลูกฮะ เป็นเด็กแบบว่าติดสอยแล้วก็ห้อยตามครับครับผม
เวลาไปเที่ยวห้างเนี่ยเอาลูกไปเที่ยวไหม
อ๋อ ก็ลูกก็ไปด้วยครับแต่ว่าต้องห่อเขาไปครับ
อ๋อเด็กมันโดนแสงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่มาอยู่เลี้ยงลำบากไหมอาบน้ำอาบท่า
อ๋อผมอาบก่อนลูกอาบทีหลังฮะ
อ๋อต้องเช็ดให้แห้งไหมจ๊ะ
ต้องใช้ให้แห้งครับไม่งั้นเขาแพ้ครับ
ทำไมต้องเช็ด อ๋อเด็กก็เป็นโรคผดผื่นคัน
สังคัง ฮะ
เออถามหน่อยลูกชื่ออะไรลูก
ครับ น้องกะน้องกะ
อ๋อน้องกฐิน
โอ้ยไม่น่ากินเลยเอาสระโอไปอีกตัว
อ๋อกระโปรง
เอาปอปลาไปอีกตัวฮะ
กับ
ครับ
พี่เด็ก
นี่อะไรเนี่ย หมดตับมึงยังเนี่ย กูจะได้ขายของบ้าง
หมดแล้วหมดแล้ว
กูต้องยืนดูพวกมึงเล่นกันจนจบ
คุณน้าเขาไปจูงผมมาครับน้าบอกมีงานให้ผมทำอ่ะ
ไอ้หนู งานเนี้ยได้เป็นแสนเลย
โอ้โหให้ไปทำอะไรฮะ
แทงสนุก
น้า
ทำไม
ผมตาบอดจะแทงสนุกบ้าเหรอครับ
จะไปกลัวไอ้คู่ต่อสู้มึงแขนด้วน
ต้องสะกดจิตสองคนนี้ให้ไปช่วยซื้อของคุณแม่
เสกเลยเสร็จ
เจ้าจงซื้อของเจ้าจงซื้อของโอ้ยมีกลิ่นไม้เดียว เอ่อคุณน้าครับ
เออ
ช่วยจูงผมไปซื้อของนะครับ
จูงยังไงนะมึงจูงเขาอยู่เนี่ย
ไม่ทราบว่าร้านนี้ขายอะไรครับ
ยังไงก็ได้
แนะนำแนะนำเข้าไป
ขายหมดทุกอย่างแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอแหกแต่กระโปงขายหมดทุกอย่างอยากได้อีหยังเลือกเอาเบิดเลยจ้านี่นี่นี่อยู่
เครื่องใช้ไฟฟ้า
อะไรนะฮะหมอแหกแต่กระโปงคืออะไรครับ
ทั้งฟัง หมอแหกเป็นศัพท์ภาษาอีสานที่เขาเว้าเง่าติดกันนะคะหนูก็บ่เข้าใจ
อ๋อแสดงว่าว่าวหลายชั่วโมง ฮะ
ว่ายาวว่ายาว
ไม่เมื่อยเหรอฮะ
พูดนาน
อ๋อพูดนานครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
หนูทำไมฝั่งเราดูเหงาๆลูก
ไปถอดชุดออกเถอะไป ไปเถอะ
ผมเป็นจังหวะในการเล่น
เดี๋ยวพี่จะรอดูโอเค
โอเค
ค่ะอยากได้อีหยังเบิ้งเอาเลยจ้ะเบิ้ง
เอาอะไร
อ๋อเบิกเอาเลยได้ครับ
เอาเลย เบิ้งเอาเลยจ้ะ
ดู
เย้
จะบ้าเหรอ
เออ
คนตาบอดให้ไปดูได้ยังไง
ใช่
ถ้าดูไม่ได้ก็คำเอา
เอามือคำได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ได้
คำ
ถ้าผมจะซื้อหม้อผมเอามือคำได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
คำได้คำ
ได้
หม้อได้เลย
ได้ค่ะ
นะฮะ
ได้
คำ
ไอ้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 สูงหน่อยลูกสูงไปอันนี้ด้านซ้ายมือนี่คือเตาแก๊สนะซ้ายมือนี่เตา
ค่ะ
ครับผมครับผมเอาเนี่ยนะ
แก๊สลูกนี่อะ
เออไปจะ
เอานี่แบบสองหัวนะ
ไป ไปเถอะ
อันนั้นอันนึงอันนั้นหัวเดียว
อันนี้เอาหัวเดียวจ้ะ
หนูเอาสองหัวใช่ไหม
ครับผม
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวตามไปเก็บเงินที่บ้าน
พิภพมัจจุราชใครถึงฆาตดับทีวีทำชั่วพยมว่ายังไง
ส่งลงไปนรกโลกัน
เอาหอกแหลมแทงทิ่มวันทุกวันทุกวัน
มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติด